เลี้ยงลูกป้อนนี้อาจจะดูง่ายเห็นผมป้อนแบบนี้อาจจะป้อนง่ายที่จริงแล้ว ไม่ได้ป้อนง่ายนะครับเราใช้ความเคยชินและในส่วนของใจล้วนๆเลยทุกคนต้องใจเย็นๆมากๆไม่ใช่ใจร้อนแบบฉีดฉีดฉีดลงไปสำลักได้ผมไม่รับผิดชอบให้นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวลูกป้อนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมยังไม่ได้โชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับก็ที่เอาเซเนกันกับเจ้าเอาแฮปปี้กับเจ้า จัสตินออกมานี้จะให้ดูนะครับโอ้ทุกคนดูเล็บเขาเกาะที่นี้เขาก็ใส่ห่วงขาแล้วนะครับที่เอาห่วงขามาให้ทุกคนดูเผื่อใครที่สนใจห่วงขาก็สามารถสอบถามได้ที่ไลน์ผมได้เลยนะครับเป็นประมาณนี้อันนี้เป็น คิว อาร์ ให้ทุกคนสแกนแอดมาได้ห่วงขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเอาอีกหนึ่งผมเอาอีกยี่สิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้จัสตินก็ได้ใส่เหมือนกันแต่จัสตินนี้จะมีห่วงฝึกด้วยห่วงฝึกห่วงฝึกกับห่วงของเขาเองก็จะเป็นสอง สองเท้านะครับใส่สองห่วงเลยที่เท้าของเขานะครับที่ใส่ให้เขาตอนนี้ก็จะให้เขาคุ้นชินกับการมีห่วงที่เท้าใส่แรกๆไม่ต้องตกใจใส่แรกๆลูกนกของเราจะแทะเท้าตัวเองหรือห่วงขาเป็นเรื่องปกติเพราะเขาไม่คุ้นชินกับ ห่วงขาแบบนี้ทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็เพิ่งใส่นะครับเราก็เอามาคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็มีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ร้องตรงนี้แต่ว่าเสียงร้องล่าสุดเนี้ยของมัลดิฟนะครับถ้าผมเอาเซเนกันออกมามัลดิฟจะออกมาไม่ได้เพราะมัลดิฟจะกัดเซเนกันแต่ไม่กัดจัสตินนะครับจัสตินกับมัลดิฟอยู่ด้วยกันได้นะครับเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้ อ่าเซเนกันตัวนี้โตไวมากๆนะครับตอนมาอยู่กับพี่ขนยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้คือจะเต็มหลังแล้วแล้วก็ปีกก็จะเต็มแล้วนะครับตอนมาก็ยังยังที่แบบเป็นขนคู่กันอยู่นะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยครับแต่เซเนกันนี้เขาก็จะเป็นนกขี้อายหน่อยโตขึ้นมาเขารักเจ้าของมากๆเลยนะครับเรื่องปล่อยบินอิสระปกติแล้วนกแก้วอ่ะถ้าเราฝึกอะไรอ่ะบินได้เกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับขอย้ำนะยกเว้นลิงเน็ตนะแต่ลิงเน็ตถามว่าเคยเห็นคนปล่อยบินไหมเคยครับแต่ตัวผมเองไม่แนะนำให้มือใหม่ที่จะเลี้ยงปล่อยบินลิงเน็ตเพราะ ลิงเน็ตเขามีสัญชาตญาณของนกป่าเยอะตัวไหนที่เชื่องก็ถือว่าโอเคไปแต่ตัวไหนไม่เชื่องคือปล่อยแล้วเขาหลุดหายได้เลยนะครับ อย่างพวก sun conure green cheek นี้เขาเป็นนกนิยมแล้วก็เลี้ยงค่อนข้างจะเชื่องกับผู้ปกครองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือเด็กที่เลี้ยง green cheek อ่ะเขาจะน่ารักมากๆแล้วก็เล่นกับเราได้ค่อนข้างที่จะเล่นแรงได้เลยทุกคนดูเนี่ยตอนนี้กำลังแทะหลังอยู่นะครับ ถ้าเทียบกันคือ green cheek เขาจะดื้อมึนเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นเซเนกันเขาจะเอื่อยเฉอยหน่อยนะครับแต่เอื่อยเฉอยนี้โตขึ้นมาเขาจะดูดุแล้วก็สีค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยที่จริงแล้วสีก็เหมือนกันเลยนะทุกคนเห็นไหมท้องสี แต่ว่าหัวดำนะครับเซเนกันจะตัวใหญ่มากๆตามที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอป้อนอาหารเจ้าสองตัวนี้เดี๋ยวจะเก็บเข้ากรงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูลูกป้อนที่ผมยังไม่ได้โชว์ทุกคนก่อนนะครับดูเสร็จแล้วจะป้อนสองตัวนี้นะครับแต่ไม่ได้คลิปให้ทุกคนดูนะในการป้อนเราจะดูแค่ฟอร์พัดอย่างเดียวเอาออกไปแล้วจะเป็นลูกป้อนฟอร์พัดต่อไปนะครับครับทุกคนเราก็จะป้อนอาหารเจ้านี้เลยนะครับทุกคนขอเรียกว่าโวยวายนะร้องเสียงดังมากๆเลยก็อันนี้จะเป็นไซลิงอย่างเดียวแล้วก็อาหารลูกป้อนที่เราชงไว้อาหารอุณหภูมิปกติอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะมาป้อนลูกป้อนนกแก้วขนาดเล็กกันซึ่งจะเป็นเจ้าฟอร์พัดนั่นเอง มาขอดูหน่อยเร็วมามาป้อนอาหารโชว์โชว์โชว์หน่อยเร็วมา โชว์ตัวหน่อยครับมาโอเคเขากินไม่เยอะนะครับกินนิดเดียวโอเคมาหันหน้าหันหน้าหากล้องก่อนโอเคมา โอเคเป็นประมาณนี้ยังไม่ฉีดนะแค่ให้ทุกคนดูในการโชคกินของเขาลูกนกต้องโชคกินได้เพราะถ้ายังโชคไม่ได้เราจะประคองปากเขาแล้วก็ค่อยฉีดลงอย่าฉีดเยอะการที่นกไม่โชคหรือกลัวจะทำให้นกสำลักได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถฉีดลงได้เลยให้เขากลืนก่อน พอให้เขากลืนแล้วเราถึงจะเอาออกเพราะอย่างนั้นระวังจะสำลักเอานะ เนี่ยทุกคนกลืนแล้วอันนี้ยังไม่ได้ฉีดนะให้เขาโชกไปก่อนเพราะเขาจะได้กลืนลงไปแล้วก็ค่อยเอาออกคือฉีดปุ๊บฉีดปุ๊บเอาค้างไว้ก่อนและให้เขาโชกกลืนก่อนแล้วเราจะเอาลงใหม่เนี่ยทุกคนเป็นประมาณนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับโอเคเนี่ยเป็นประมาณนี้พอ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  พอฉีดลงเสร็จต้องเอาค้างไว้เพื่อที่จะให้เขาโชกก่อนแต่ไม่ได้ฉีดนะ อย่าอย่าเพิ่งเพิ่มอาหารเนี่ยให้เขาให้เขาได้กลืนก่อนแล้วเราค่อยอ่าฉีดอีกทีนึงเป็นรอบๆไปถ้าเดียวเนี่ยนกขนาดเล็กเดียวก็หกโดนตัวเห็นไหมเราป้อนไม่หกเลยนะครับทุกคนเห็นไหม เราป้อนไม่ได้หกเลยนะครับถ้าป้อนหกปุ๊บต้องเช็ดออกทันทีโดยกระดาษทิชชู่นะครับไม่แนะนำให้ใช้ผ้าเพราะผ้าต้องเอาไปซักกระดาษทิชชู่เช็ดแล้วก็ทิ้งเลยนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้อันนี้ เอ็ม แอล ที่สองนะเนี่ยพอฉีดแล้วเอาค้างไว้พอฉีดแล้วเอาค้างไว้ให้เขาโชคกินถ้าเลอะนิดหน่อยก็ต้องเช็ดแต่อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับเนี่ยทุกคน ฉีดแล้วเอาค้างไว้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมฉีดแล้วต้องค้างไว้นะครับทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ฉีดแล้วต้องค้างไว้ จุ๊บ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 โอเคเห็นไหมถ้าเขารู้ว่ากลืนไม่ทันเขาจะเอาปากออกเอง เนี่ยทุกคนดู โอเคครับ เอ็ม แอล ที่สองไปแล้วพอเขารู้แล้วว่าอาหารในกระเพาะพักตัวเองมีเขาจะป้อนยากนิดหน่อยแต่ทั้งนี้ก็นั่นแหละผมที่ผมบอกไปว่าไม่ต้องหักโหมอะไรเขาจะกินแค่ไหนก็ปล่อยเขากินไปแต่เราต้องดูดูดูอย่างใกล้ชิดนะครับ การเลี้ยงลูกป้อนนี้อาจจะดูง่ายเห็นผมป้อนแบบนี้อาจจะป้อนง่ายที่จริงแล้วไม่ได้ป้อนง่ายนะครับเราใช้ความเคยชินและในส่วนของใจล้วนๆเลยทุกคนต้องใจเย็นๆมากๆไม่ใช่ใจร้อนแบบฉีดฉีดฉีดลงไปสำลักได้ผมไม่รับผิดชอบให้นะครับถ้านกป้อนสำลักอ่ะโอเค คือถ้าไปหาหมอหมอจะออกมาอยู่แล้วการติดเชื้อของปอดหรืออะไรอ่ะจะมีเศษอาหารลูกป้อนลงไปที่ปอดและถ้าลูกนกตัวนั้นสำลักไปกกไฟอ่ะไม่เกิน หกเจ็ด ชั่วโมงเสียชีวิตบางบางตัวอาจจะหนึ่งวันนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้อง อืมถ้าได้สำลักแล้วมันรักษายากนะเพราะว่าอ่าถ้าใช้สายป้อนที่เป็นไส้ไก่อ่ะ จะลงเยอะมากๆด้วยนะครับทุกคนถ้าแทงเข้าไปผิดในส่วนของหลอดลมอ่ะก็คืออาหารที่เราฉีดลงไป ลงลงปอดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ในส่วนของตรงนี้ก็มันขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปว่าต้องใจเย็นๆป้อนแล้วก็ฉีดแล้วต้องแช่ไว้ให้เขาโชกจนกลืนอาหารเสร็จนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนี้เห็นไหมทุกคนอันนี้ เอ็ม แอล ที่สามนะครับแค่ สาม มิลลิลิตร พอไม่ต้องป้อนอะไรเยอะนะครับสำหรับนกแก้วขนาด ตัวเท่านี้อย่างเช่นเลิฟเบิร์ดฟอร์พัดกับหงหยกป้อน สาม มิลลิลิตร พอ บางคนอาจจะป้อน สี่ถึงห้า มิลลิลิตร ถามว่าป้อนได้ไหม ก็ป้อนได้ถ้าลูกป้อนเขาย่อยดีกินเก่งก็ป้อนไปเลยครับไม่เสียหายอะไรแต่ทางนี้ก็นั่นแหละตัวผมเองบอกว่าป้อนแค่ สาม มิลลิลิตร ก็พอนะครับเพราะว่าแต่ละคนเลี้ยงลูกป้อนไม่เหมือนกันเทคนิคการเลี้ยงดูของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วตามที่ทุกคนเห็นนี้พอกินเสร็จแล้วเขาก็จะไปหาที่นอนตัวเองแล้วก็เล่นเล่นซนนะครับทั้งนี้เราก็ต้องสามารถจับเขาได้แต่ระวังตกนะครับถ้านกแก้วขนาดเล็กตก อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับเห็นไหม นี่แหละที่ผมจะมาอัปเดตทุกคนดูสำหรับคนที่ถามว่าฟอร์พัดไปไหนก็ตามที่ทุกคนเห็นนี้เอาทุกคนดูเขากระโดดมาที่กล้องด้วยทุกคนดู เขากระโดดบินมาที่กล้องทุกคนเห็นไหมเอาเห็นไหมทุกคน เมื่อกี้กระโดดกระโดดมาเลยนะ <laughs> ไหนจะบินได้แล้วเหรอ จะบินอิสระได้ไหมถ้าออกไปบินข้างนอกจะบินได้ไหมเนี่ย บินได้ไหมปกตินกเล็กอ่ะถ้าฝึกหนักแค่ไหนถ้าเขาได้ไปกับนกกระจิบไปจริงนะครับฟอร์พัดตัวผมเองก็เลี้ยงฟอร์พัดมาก่อนหน้านี้ตามที่ทุกคนเห็นปล่อยบินอิสระเขาจะตามพวกนกกระจิบอะไรไปที่มีเสียงร้องคล้ายๆเขานะครับเพราะปกติแล้วนกพวกนี้เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเฉพาะที่แบบอ่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ทางนี้นกที่เราเลี้ยงโตขึ้นมาเขาไม่เคยที่จริงไม่ถ้าใช้คำว่าไม่เคยเห็นสายพันธุ์ตัวเองก็ได้นะครับทั้งนี้เขาจะบินตามไปและโดนนกเจ้าถิ่นไล่จิกหรือตีเอาเช่นนกกระจิบนะครับถ้าได้จิกกัดหรือไล่ตีนี้อันนี้จะเตลิดไปเลยนะครับเตลิดไปก็น่าจะไปหาคนลงพอลงคนแล้วถ้ามีห่วงคาอะไรก็ได้กลับคืนแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้กลับคืนนะครับเป็นอย่างที่ผมมาเด่นทุกคนดูตัวผมเองก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายในการเลี้ยงลูกป้อนก็จะเป็นประมาณนี้เน้นป้อนน้อยไปก่อนเราไม่ได้ป้อนแบบตรงเห็นไหมกระเพาะอาหารเขาก็ตุงอยู่นะครับทุกคนสามมิลลิลิตรก็ถือว่าเยอะนะสำหรับนกแก้วฟอร์พัดนะครับจะซนมากๆเลยจิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาของนกแก้วปากขอนะครับมีเวลาต้องอ่ามีเวลาถึงเลี้ยงนะครับถ้าไม่มีเวลาอย่าเพิ่งเลี้ยงเพราะพวกนี้เขาต้องการอ่าต้องการในส่วนของ ผู้ปกครองที่มีเวลาฝึกมีเวลาเล่นกับเขาบางตัวถ้านกเครียดจะถอนขนตัวเองแต่ถ้าเกิดกับฟอพัด ยังน้อยกว่าพวกกระตั้วนะครับถ้าเป็นพวกกระตั้วนะคือถ้าแบบเครียดหรืออะไรจิกกัดขนตัวเองอย่างเช่นอิเล็กตัสกระตั้วมาคออะไรพวกนี้ที่เขามีความทรงจำ ความจำที่ดีกว่าพวกนี้ เขาก็จะ ติดในส่วนของผู้ปกครองที่เลี้ยงเขานะครับเป็นประมาณนี้เลยที่ผมอัปเดตทุกคนดูก็เจ้าตัวนี้ก็ดื้อมากๆเลยทุกคนดูไปแทะกล้องมือถือเราแล้วโอเคมาโอเคครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับน่ารักมากๆเลยไปเร็วมาโอเค <laughs> เป็นประมาณนี้แหละครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่